ช่วงนี้เปลี่ยนหลังคาครับ หลังจาก มุ่งจากมาโดนครับ ใส่มุงกระเบื้องบัดนี้ หลังจากนี้ไปก็จะงดของหวานทุกชนิด ผลไม้หวานๆทุกชนิด ดูแลสุขภาพครับ จะได้แข็งแรงแข็งแรงกลับมา เบิ่งบุญบั้งไฟแบบ มาตรฐาน เอาทีมงานมาถ่ายรูป โดยท่านผู้ใหญ่ครับให้เกียรติมาตัดผมให้ครับวันนี้ หลังจาก ภารกิจการงาน ช่วงบ่ายนี้จะเริ่มซ้อมแล้วครับขบวนนางรำ กางเต็นท์แล้วบ่ครับ
กางเต็นท์มื้ออื่นครับ
บ่อ๋อแต่ว่ามื้อนี้ซ้อมไปก่อน หรือซ้อมมื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้
เริ่มนั่นแล้ว
อ๋อ
จัดท่า
เริ่มจัดท่าก่อนให้ตัวหลักๆเพิ่นได้ท่า
ได้ท่าก่อนแล้วก็เข้า
ครับ
โฮมตุ่ม
ตุ้มโฮมครับ
โฮมกันใหม่
กะว่าสิประมาณแปดสิบ นางรำ <laughs> ขบวนใหญ่
ได้หลายก็ดีครับ
รวมกับหมู่บ้านอื่นไหมครับ
ร่วมกับสี่หมู่บ้าน
อ๋อบ้าน
จะเป็น
เข่ง
บ้านเค็งหมู่ห้าแล้วก็บ้านตาดหมู่หก
ครับ
แล้วก็หมู่เก้าบ้านนาแปะแล้วก็
อ๋อบ้านนาแปะหมู่เก้า
บ้าน หนองหว้าสะแตง
โอ้หนองหว้าสะแตงพร้อม
หมู่สิบห้า
ห้าหมู่บ้านติซั้น
หาหมู่บ้านร่วมร่วมกับเจ้าภาพ
หมู่สองโอ้ครับ
ตะโกนหมู่สองเป็น เจ้าภาพหลัก
ฝากสาวบุญงามแหน่เด้อครับเพิ่นสิได้ไปรำนำบ่น้อ มาไกลครับมาจากเมืองร้อยเอ็ดครับมาตัดผมอยู่บ้านตะโกน อยู่หน้าบ้านตาพาครับ พาซาว พาซาวก็บ่ทันได้ไหว้ปู่ตาแก้บนอยู่เดะครับมื้อนั้น เพิ่นว่าเครื่องเสียงอย่าให้เป็นหยังเด้อเพิ่นว่า
อย่าให้เกิดผลกระทบว่าติ
แม่นครับเพราะว่าฟ้าฝนมาเอาบ่ทันครับ มาลืมตึมต่ำเครื่องเสียงราคาแสนสิหมุนหมด ก็ละได้แอนรถแห่โดดแห่เลยเนาะนางรำเนาะ
แม่น อะไรเฮ็ด
มาเนาะมาเนาะก็ไปชั่วโมงพู้นแหล้วเนาะ
นี่ก็
ไปฟ้อนชั่วโมงพู้นแล้ว
จ้างรถกันบืนเลย
บวย
สบายรถคันเด้มันเอาวัดตรงนี้ให้กับเจ้า
รถเครื่อง ไม่กูก็มอแบบเครื่องเสียงกษัตริย์แหม
มันเป็น
นั่นนกก็น่าเหียเนาะมันซ้อมนะผู้กษัตริย์ไว้
บุญเดียว
ถ้าได้รถแห่มันมีเครื่องปั่นมันมาตรฐานมันจะบ่ดับกลางทางนะ
มันใส่เครื่องนั่นกับรถเนาะ
เออ
มันมีผล
บ่ต้องรถใหญ่ก็ได้รถกลางครับ สี่ล้อกลางเสียงแน่นๆ เมื่อสักครู่เป็นคลิป ออกปูตาครับ อันนี้คลิปตัดผมครับนะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับคุณนะ ไอ้ชายเป็นยิ้มเปื่อยๆอยู่
เรือหมดลบลอยแล้ว
ทีมงานพาซาวครับ ยิ้มหวานๆตัว
กัดกระหมอเราบุญประกาศได้บุญไหน
ฮะ
กัดกระหมอเราบุญ
กัดกระหม้อนะหุบุญวนรั่วเลยนะ
เจ๊
โอ้
โอ้แบบคิดไปร่างกายบ่ใกล้กัน
ของ
ร่างกายผู้ใครด
กูบ่ดูแลเลยกีระจอกก็บ่เคยแม่
ผมก็เกือบกระหม้อนะด่วนแล้วหุบุญ
เออถึงกูน้องเมียถึงกูเตะเนาะถึงกี้ถึงกู
คิดไปทางความ
ครับ
เกิดไปกูปืนกำลัง
คำไง
แต่ไงที่ปูรอดจริงๆฮะโนไอ้ที่โรงพยาบาลเลยแต่เลย
กูก็มอง แม่กูรอเตะให้ให้ไอ้
ครับแล้วนะใกล้เลยฮะพี่สาว
ปลอดภัยแข็งแรง
เนี่ยดีเกิดยังบุญวะเนี่ยโนจกัดวัน
เออ ลงครึ่งร้อยหนึ่ง
ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่
โอ้โหต่างเด้อ
คลิปต่อไป สวัสดีครับ